สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม อยู่กับเราครับช่องพลายสมโชคครับ วันนี้ <coughs> ควานได้ไปซื้อเสามาแล้วนะครับ6ต้นครับผม ซื้อเสามาแล้ว6ต้นนะครับ มาดูนี่ครับ ต้นครับผม ต้นละครับ ควานได้ไปซื้อมาแล้วครับ ต้นละ 2,064 บาทครับ ต้นละ 2,064 บาทครับผม ยอดรวมครับ 6 ต้นก็ 12,384 บาทนะครับ แล้วก็ค่ารถที่เหมารถเขาไปบรรทุกนะครับ 2,000 ครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่ช่วยเหลือเมตตาน้องสมโชคครับผม ก็เมื่อวานยอดไลฟ์สดที่ FC ช่วยคะแนนมานะครับ <coughs> ยอดก็ 23,000 ครับ 592 บาทครับ ยอดรวมครับที่ FC ช่วยคะแนนทำบ้านให้น้องสมโชคครับผม ขอบคุณ FC ที่ใจดีทุกท่านครับ ขอให้ FC ทุกท่านครับ มีแต่ความสุขความเจริญครับผม ขอบคุณพ่อน้องคุมทรัพย์ครับ ที่ช่วยทำโครงการทำบ้านให้น้องสมโชคครับ พรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีครับ ยกเสาเอกเสาโทครับ ให้น้องสมโชคครับผม ควานก็เป็นงานเร่งด่วนครับก็ถ้าจะรอให้ทางร้านเขามาส่งก็ใช้เวลานานครับ ควานก็จำเป็นต้องเหมารถครับ เป็นควานช้างด้วยกันครับผม ไปพาไปเอาเสาครับ ที่ในเมืองครับผมนี่ครับหม่อมแมมไปหมดครับ หม่อมแมมครับเล่นอากาศร้อนครับผม จะเข้าหน้าร้อนแล้วน้องร้อนครับก็เล่นโคลนครับควานต่อน้ำต่อออกน้ำมาให้ที่นี่ครับ สมโชคก็เล่นใหญ่เลยครับ ก็ขอขอบคุณ FC อีกครั้งครับ ขอขอบคุณ FC ที่เมตตาน้องสมโชคครับ น้องวันดี ช่วยเหลือน้องสมโชคมาตลอดครับผม ขอขอบคุณ FC ที่ใจบุญทุกคนครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณแทนน้องสมโชค ขอบคุณแทนน้องวันดีครับ สมโชค ขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับเร็ว ครับ ครับเร็ว ครับ ครับเร็ว สมโชคเร็ว ครับ ไม่สนครับ ไปแล้ว โครงการทำบ้านให้น้องสมโชคนะครับ ก็ดำเนินไปเรื่อยๆครับ ยังขาดอีกเยอะครับ ยังขาดอีกเยอะครับผม ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านครับ ที่เมตตาน้องสมโชคครับผม สร้างบ้านให้น้องสมโชคครับผม ขอบคุณคุณป้าสมพิศครับ ไม่เคยทิ้งเลยครับผม <laughs> ช่วยดูแลตลอด ส่งคะแนนครับ ช่วยซื้อเสาให้น้องสมโชคด้วยครับ 2,700 คะแนนครับ แล้วก็สมทบซื้อยาครับ รักษาดวงตาให้น้องสมโชคครับ อีก 1,000 คะแนนครับผม ขอบคุณคุณป้าสมพิศมากๆครับผม ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขครับ วันนี้น้องวันดีครับ ไปไลฟ์สดที่บ้านศาลาครับ เป็นเพื่อนของควาญครับผม ของควาญ ก็ดูแลกันไปครับ พรุ่งนี้แล้วครับ จะเป็นการยกเสาครับผม ยกเสาเอกเสาโทครับ วันที่ 24 ครับ ช่างก็ได้มาเตรียมขุดหลุมวางแบบไปเรียบร้อยแล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ฤกษ์ได้ยามครับ ยกเสาเอกเสาโทครับผม ยังไงควาญก็จะมาถ่ายให้ FC ได้ติดตามนะครับผม ให้ FC ได้ดูความเคลื่อนไหวครับผม ว่าการสร้างบ้านของน้องสมโชคไปถึงไหนครับ ควาญก็จะได้มาถ่ายลงเรื่อยๆ ครับผม ก็ขอขอบคุณ FC อีกรอบครับผม ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณแทนน้องสมโชคครับผม ขอให้ FC ทุกๆ ท่านครับ จงมีแต่ความสุขครับ ความสุขความเจริญครับ คิดและปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดังมุ่งมาดปรารถนาครับ สุดท้ายก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคครับ สวัสดีครับ